มาลูกมากินข้าวลูก อ่ะกินเลย กินข้าวก่อนเดินทางนะคะ วันนี้น้องเดินทางวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ ไปโคราชมวกเหล็ก แล้วก็นี่นะคะ รอบนี้ให้บล็อกอันไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าน้องจะได้แบบไปสบายๆนะคะ นอนได้ยืนได้กลับตัวได้นะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่มาก สามารถเอาไปขายต่อได้ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือพาน้องหมาไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็ใช้บล็อกตัวนี้เลย แล้วก็ใบเพดิกรีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นใบประวัติสุขภาพนะคะ ใบฉีดวัคซีนเอาตัวนี้ไปที่คลินิกได้เลยนะ คุณเจ้าของนะคะ แล้วก็นี่สำหรับพี่ดาวนะคะ เราแถมหัวอาหารน้องหมาให้1 กิโลนะ เป็นแบบที่น้องกินอยู่นะคะ โปรตีนสูงนะ เผื่อว่า ไปถึงแล้วน้องหมาจะกินอะไรนะคะ จะได้ไม่อดเนาะโอเคนะคะ
ระหว่างทางน้องจะได้มีอาหารกินค่ะ
อาบน้ำเรียบร้อยค่ะ ทานอาหาร เดี๋ยวรอรถมารับค่ะ <laughs> อิ่มแล้วเหรอลูก โอ้ ดูค่ะ อิ่มแล้ว ก็จะอารมณ์ดีมาก โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้น้องอารมณ์ดีแข็งแรงนะคะ นี่60ประมาณ67 วันนะคะ แต่น้องตัวใหญ่มาก เพราะว่าใหญ่สุดในคอกกินเก่งเนาะตัวนี้ โอ้อารมณ์ดีนะคะโอ้ ชอบเล่นกับคนนะคะ เดี๋ยวน้องนั่งข้างหน้าไปนะคะ
ตัวเนี่ย มีไปแค่ตัวเดียวเนี่ย ไป ไปดีมาดีนะ
โชคดีนะลูก
ไปเป็นหมาเฝ้าวัว
นั่งหน้าเลย ถึงประมาณตอนไหนอะคะคุณแม่
มวกเหล็กเนี่ยไม่น่าเกินบ่ายพี่ช้าช้านะ
ก็คือถึงพรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เลยทางนี้เลยอย่างช้าแต่ไม่น่าถึงบ่ายอ่ะ
เดี๋ยวผมเติมเงินก่อนดีกว่านะ
เพราะว่า